วันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการเพิ่มพื้นที่ background ให้กับฉากหลัง ทำไมเราต้องเพิ่มพื้นที่ background ให้กับฉากหลัง ก็ลองดูภาพนี้นะครับ ตอนนี้ภาพนี้เป็นภาพ สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วเราต้องการแปลงภาพนี้ให้เป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพื่อเอาไว้ขายในแพลตฟอร์ม ออนไลน์หลาย ๆ ที่ได้นะครับ วิธีทำของมันก็คือเข้ามาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ปุ่มไฟล์ตรงนี้นะฮะ กดปุ่มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก new นะฮะ หลังจากที่เราเลือก new แล้วเนี่ย มันก็จะมี การตั้งค่า ซึ่งผมเคยตั้งค่าอยู่แล้วละ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าไม่เนี่ย เราสามารถมาตั้งค่าใหม่ที่ตรงนี้ได้นะครับ resolution ให้ใส่เป็น สามร้อย นะครับ แล้วก็กด create ลงไป เราจะได้ พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ซึ่งฉากหลังเนี่ยเป็น transparent นะก็คือโปร่งแสง อันนี้เราก็มาที่รูปของเราใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นรูป สิบหกต่อเก้า นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับสีรูปเนี่ย ให้ถูกต้องตรงตามที่เราต้องการก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะมาตรง image เนี่ยนะครับ เราก็จะปรับอยู่ สาม อย่างก็คือ auto contrast auto tone แล้วก็ auto color นะครับหลังจากปรับเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมจะย้ายภาพนี้ นะครับ ไปอยู่ที่ พื้นที่ใหม่ที่ผมสร้างเอาไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ ก่อนที่เราจะย้ายเนี่ย เราต้องมาที่ที่ tools ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง หน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกมันว่า move tools นะครับ move tool นะฮะ เราก็กดหนึ่งที ลูกศรของเรา cursor ของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น move tool แล้วสังเกตนะครับ cursor เดี๋ยวผมให้ดูใหญ่ๆนิดนึงนะ อันเนี้ย cursor ก็จะเปลี่ยนเป็น move tool แล้วนะครับ พอหลังจากที่เปลี่ยนเป็น move tool แล้วเนี่ย เราก็กด คลิกเมาส์ซ้ายค้างเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ลากมันขึ้นไป อยู่บนนี้นะครับ ยังไม่ไปนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะฮะ แล้วก็ลากมันลงมาข้างล่าง เอาละเราก็จะเห็นว่าภาพเมื่อกี้ ที่มัน สิบหกต่อเก้า เนี่ย แต่ resolution เนี่ยมันใหญ่มากนะครับ พอเรามาใส่ เหลือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย แล้วก็ ความคมชัดมันก็น้อยลงไปเยอะนะ พื้นที่มันเล็กลง อันนี้เราก็กด Ctrl แล้วก็ T นะครับ กด Ctrl T เพื่อ ให้เราเห็นเส้นนะครับ ที่มันเป็นรูป original ของมันจะใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ วิธีการก็คือเอาเมาส์ แตะไว้ที่ปุ่มตรงนี้เลยนะครับ เมาส์แตะไว้ที่ปุ่มตรงนี้ นะครับ ปุ่มนี้นะฮะ หลังจากที่แตะตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คลิกเมาส์คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับ เราจะทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ขนาดที่เราต้องการ รูปเรายังไม่ได้หายไปไหนนะ รูปก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าให้มาที่ปุ่มนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมา คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ จับมันขึ้นไป ปล่อยนะฮะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ จับมันลากลงมา แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ ดึงมันกลับขึ้นไปนะครับ พอจดที่ปุ่มนี้อีก นะที่มุมสามเหลี่ยมนี้ก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก มาลงมา จนกระทั่งมันมาอยู่ในกรอบที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้สามารถจะปรับ ขยับได้ตามต้องการ นะครับ อ่า อันเนี้ยตรงเนี้ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็จะปรับให้มันเล็กลง นะครับ ให้มันอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมเอาละ ตอนนี้ผมคิดว่า ขนาดตรงเนี้ยเป็นขนาดที่ผมชอบแล้ว นะครับ หลังจากที่ผมได้ขนาดนี้เสร็จแล้วเนี่ย กด enter นะฮะ เราจะพบว่าเราจะมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงเนี้ย และตอนนี้ ผมจะขยายพื้นที่สีเทาตรงเนี้ย นะครับ กับสีเทาอ่อนๆตรงเนี้ยนะครับ ให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ นะฮะ เราเรียกว่า rectangular marquee tool นะครับ กดที่ปุ่มนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้ตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลากมา ให้มันกินพื้นที่สีเทาตรงนี้ที่เราต้องการขยายเนี่ยนะครับ มานิดหน่อยพออย่าอย่าคลิกเยอะนะ นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์ นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เส้นปะๆแบบนี้แล้วนะครับ เรามาที่ edit นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า fill นะครับ เอาใหม่นะครับ เรามาตรง edit นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง fill นะครับ หลังจากที่เรากด fill แล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะครับ ให้สังเกตนะครับ content เนี่ยจะต้องเป็น content aware นะครับ โหมด normal แล้วก็ opacity เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนั้นเราก็กดโอเคลงไป นะครับ โปรแกรมมันก็จะทำงานนะฮะ เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้มา แต่มันติดขาวๆตรงนี้มาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับ คลิกเมาส์ตรงพื้นที่ที่ว่างๆตรงนี้นะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ เส้นปะก็จะหายไป คราวนี้ผมจะลบไอ้ตรงสีเทาๆ ไอ้ขาวๆตรงเนี้ย ผมไม่ต้องการนะครับ เพราะมันไม่เนียน นะ วิธีการก็ง่ายๆ มาที่เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Spot Healing Brush Tool นะครับ ตรงนี้สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวขอขยายใหญ่นิดนึงนะ ตรงนี้สังเกตดูมันจะมีไอ้เครื่องหมายสามเหลี่ยม ชี้ลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็ลองคลิกขวานะครับ แล้วเราก็จะพบว่ามันมีตัวให้เราเลือกอีก ให้มาเลือกที่ Patch Tool ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เลือก Patch Tool แล้ว ไอ้ Patch ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับการปะกางเกง การปะเสื้อยีนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็คลิกเมาส์ค้างไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วก็ลากวงกลมตรงนี้ลงไป นะครับ เสร็จแล้วเอาวงกลมมาบรรจบกัน หยุด นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเมาส์ตรงเนี้ย เราแตะที่ตรงนี้เลยนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ดึงมา ในพื้นที่ที่เราคิดว่าจะเอามาแทนไอ้ตัวเนี้ย เราอยากมันจะมาแทนมันด้วยอะไรก็กดมา ซึ่งผมก็แทนมาด้วยพื้นที่ข้างๆมันนี่แหละ นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ นะสีมันก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ตรงพื้นที่ว่างๆ ลองมาทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ คลิกซ้ายนะค้างไว้แล้วก็ลากรอบกรอบนี้ พอมันจบครบกันแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เสร็จแล้วเอาเมาส์มาอยู่ตรงกลาง คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็ลาก นะฮะมาตรงพื้นที่ที่เราคิดว่าเราจะเอามา แปะลงไปในพื้นที่ที่เมื่อกี้เราเลือกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเหมาะสม แล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ตรงพื้นที่เปล่าๆนะก็จะเห็นว่าสีที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างเนียนเลยนะครับนะอันนี้เราลงมาทำข้างล่างต่อนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ ต้องมาเป็นเครื่องมือ Rectangular Marquee Tool นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกพื้นที่ตรงนี้นิดเดียวพอนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยต้องเลือกให้เต็มหมดเลย นะครับ ปล่อยเมาส์แล้วก็มาที่ Edit กดเลือก Fill นะครับ แล้วก็ Content Aware กดโอเคลงไป นะครับ โปรแกรมมันก็จะทำงาน แล้วมันก็จะดึงไอ้สีที่อยู่ข้างๆเนี่ย ข้างบนของมันเนี่ยนะครับ ออกมา คลิกเมาส์ตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ เราก็จะได้รูปแบบออกมาที่เราคิดว่าเราพอใจแล้ว ถ้าเกิดเรายังคิดว่าตรงนี้มันขาวๆเนี่ยเราไม่ชอบนะครับ ก็กลับไปเหมือนเดิม นะครับ มาที่ตรงนี้ที่เมื่อกี้เราเลือกไว้แล้ว นะฮะปุ่มนี้ นะครับ อันนี้เราเรียกว่า Patch Tools นะครับ เลือกไว้แล้ว Patch Tool นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาวงกลมล้อมรอบตรงนี้ปึ๊บเข้าไป นะฮะ เสร็จปุ๊บก็ปล่อย พอเส้นมันบรรจบกันนะต้องให้มันเส้นมันบรรจบกันแล้วเราก็ปล่อย ปล่อยเสร็จปุ๊บก็เอาเมาส์เนี่ยมาอยู่ตรงกลาง นะฮะ คลิกทีหนึ่ง คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมา แล้วก็มาเลือกพื้นที่ที่เราคิดว่าเออเราต้องการอยู่ตรงไหนที่มันเหมาะ ก็เอาอันนั้นเป็นหลักเลยนะสมมติผมพอใจอยู่ที่ประมาณ แบบนี้ อ่ะผมก็ปล่อยลงไป นะฮะ ก็จะได้พื้นที่เนียนๆแบบนี้ขึ้นมา อันนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มีรอยสกปรกอยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้เลนส์ผมสกปรก วิธีการที่ผมจะทำก็คือผมยังใช้อยู่ในเครื่องมือ ไอ้การ แปะอะไรตรงนี้อยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็น Spot Healing Brush Tool อันนี้เป็นเครื่องมือใหม่ นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นพู่กัน อันนี้เราก็ระบายสีตรงที่เราต้องการเปลี่ยนมัน พอระบายปุ๊บเนี่ยมันเหมือนลบเลยหายไป แต่ความฉลาดของโปรแกรมก็คือมันได้เลือกเอาอะไรที่มันอยู่ข้างๆมันเนี่ยรอบๆมันเนี่ย เอามาใช้แทน เพราะมันรู้ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน ให้เป็นแบบนั้น ตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็นสีขาวๆนิดนึง ผมก็ลองระบายลงไป นะครับ หายไปละเห็นไหมฮะสีขาวๆตรงนั้น ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ทุกคนก็จะได้วิธี ในการเพิ่มพื้นที่ฉากหลังนะครับ โดยใช้ Photoshop